สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้นะครับ นี่คือ Step ทู Step ทู Orthonic เห็นไหมครับตัวนี้นะ อันนี้ช่วยอะไรครับ ตัวนี้ก็ผสมเทียมนะ ติดดก ผลใหญ่แล้วก็ใบเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ขนาด หนึ่ง ลิตรนะฮะแต่ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ ใช้กับน้ำใช้กับน้ำได้ถึงนะครับ ใช้กับน้ำได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรตัวนี้นะครับ ออโทนิกตัวนี้นะครับ Step ทู นะครับ ทักมาได้นะ ออโทนิก Step ทู ตัวนี้นะ ใช้กับไม้ผลได้ดีเลยนะครับ ไม้ผลลำไยทุเรียนลองกองนะมะม่วงลิ้นจี่ตัวนี้นะครับออโทนิก Step ทู ตัวนี้นะครับ เร่งนะฮะเร่งให้มีการเจริญเติบโตเร่งใบเขียวเร่งลูกใหญ่ขึ้นตัวนี้นะนะทักมาได้นะครับ Step ทู ออโทนิกตัวนี้นะครับ สินค้าของเราเนี่ยพร้อมจะส่งแล้วนะนี่ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ นี่คือขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับมะม่วงลำไยลองกองลิ้นจี่เงาะนะครับทักมาได้นะครับตัวนี้ Step ทู นะฮะอัตราการใช้อัตราการใช้ก็ สิบถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับตัวนี้นะนะครับอัตราการใช้ก็บอกไปแล้วเนาะนะฮะ Step ทู มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะสินค้าขายดีมากเลยนะบอกให้เลยนะครับ สินค้าขายดีมากเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ